ว่ายิ้มหวาน
ยิ้มหวานไม่ได้การันตีว่าดีนะจ๊ะ
พูดแล้วเขาก็จะแบบ
ขันคิว
เกาเองไม่เป็นหรอใช้ส้นตีนตัวเองเกาก็ได้ก็ถึงอยู่
พี่ชาวหัวแม่ตีนพี่เขี่ยให้มันอยู่นี่
ก็เอาหัวตีนเขี่ย
คิวมันรอก
คิ้วมันแล้วก็ใส่ที่มัน ปากเลย
ก็มีพี่เกาให้อ่ะใครจะทำไม
อ้อเหรอ สวัสดีค่ะ
มิ้นกูคันคิ้ว มิ้นเกาคิ้วให้หน่อย
อ้ำ
<laughs>
อย่ามาอุบาทชาติเปรตชาติชั่ว
คำพูดคำจานะ
สวัสดีค่ะ Morning ครับ ตื่นกันหรือยังครับ
ไม่ต้อง
<coughs>
ไม่ต้อง
ลายอะไรคะสักเหรอคะ เป็นลายนี้ค่ะ
ก็แล้วแต่แค่นี้แหละ
ไม่
หมา
มาลงมาเล่นตัว ตาเหลือกคือ
ก็ไม่เคยรักกัน
กับพ่อเลยไปไปไป เป็นคุณนะ
กดใจให้หน่อยครับ
ได้
ของขวัญหน่อยก็ได้ค่ะ
ตัด เออจริง เอาไปจริงร้องไห้
ขั้นคิวจริง ทำไมวะ
โอ้ยอันนี้มึงก็
อ้ำเกาให้หน่อย
เช้าที่สดใสกับฝนที่ตกมันเกิด
พรุ่งนี้ จะไปให้อ้ำเกาคิวให้
จะอ้วกค่ะ น้องคุยกับแฟนจะอ้วกจะอ้วกมากค่ะ
อันนี้คือเกาทั้งหน้า
แหม เขาหน้าก็หลัง
เกา
ขอบคุณค่ะ
คิดถึงอ่ะ
กดใจหน่อยครับ
ไม่มาเอง
ไปวิ่งไหม
ฝนตกจะวิ่งร้องไห้
ดูพูด แรงไม่ดีเลย
เราไปล่ะ
แรงไม่ดีกับเรา
โอเค เราและเพื่อนมีและเราและนาย
ไม่ ไม่เป็นเพื่อน
เราและนาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <coughs> เสียงตอนนี้ยังเป็นเหมือนผู้ชาย